ดูดูมันกินก่อน ดูมันกินก่อน ดู
กินหมด
พี่น้องคะ
นี่นี่
มันจะอยู่แบบนี้เนี่ยเห็นไหม
โอปลาอยู่ตรงนี้เยอะ
โอ้ยนี่ไงตวงอ่ะไอวี
นี่ สองสี่ห้าหก
ก็เนี่ยตัวมันเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเดียวเนี่ยมันกินเนี่ยดู
หกตัวอยู่ตรงนี้หกตัว
หกตัวหรือมันหกดอกหนึ่งตัวมันกินโอ้ยนี่อีกโอ้ยวีเต็มเลย
หกตัวนี่ นี่ หกตัวนี่หนึ่ง
โอ้ โอ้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 
นี่สอง
โอ้โห
นี่สาม
โอ้
สี่
ปาด
ห้า หก
โอ้ย
เจ็ดนี่เจ็ด
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
โอ้นี่นี่นี่วีอีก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 
นี่เจ็ดแปด
โอ้โห นี่นี่
นี่แปดเก้า
โอ้ยนี่วี โอ้ยอยู่ข้างล่างก็มีโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว